BilBilCH coming soon ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ วันนี้ก็มาเจอในรอบกันในรอบหลายเดือนนะครับ โดยในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่จะมาบอกว่า BilBilCH ได้กลับมาทำคลิปตามปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากคลิปนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้คลิป intro คลิปครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือขาดผู้ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็หากคลิปนี้มีคนดูถึง หนึ่งแสนวิวเมื่อไรเราจะทำการแจก Robux ทันที แปดสิบ Robux ทั้งหมด ยี่สิบ รางวัล รอลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้นะครับ เมื่อคลิปนี้ถึง หนึ่งแสนวิว หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ แบบ Brookhaven ก็ได้มีการอัปเดตมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์บ้านหลังนี้ แล้วก็บ้านตรงเพนท์เฮาส์ รถใหม่ๆก็เข้ามาเพียบเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินตรงที่แบบสร้างใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่ทะเล แล้วก็ตรงที่ภูเขาตรงโน้นนะครับ ตรงที่หุบเขา แล้วก็ แบบมันจะมีแบบเยอะมาก ก็คือแบบตอนนี้คือตามไม่ทันเลยนะครับ หวังว่าเดี๋ยวจะศึกษาเกี่ยวกับแบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับตู้เซฟเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย